น้ำคาวปลาของคุณแม่หลังคลอดจะหมดไปเมื่อไหร่ ซึ่งเป็นสิ่งที่คุณแม่สงสัยกันมากๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะคลอดเองตามธรรมชาติหรือผ่าตัดคลอดทางหน้าท้อง สำหรับน้ำคาวปลานะคะ ก็คือพวกเศษเลือดหรือว่าเศษเนื้อเยื่อหรือว่าเศษมูกเมือกต่างๆนะคะ ที่หลุดล่องออกมาต่อจากทารกที่คลอดออกมาแล้วต่อจากรกที่คลอดออกมาแล้วนั่นเองค่ะซึ่งน้ำคาวปลาของเรานะคะ ในช่วงแรกเนี่ยจะมีปริมาณที่เข้มขึ้น โดยเฉพาะวันแรกวันที่2นะคะ พอวันที่3ที่4ไปเนี่ยน้ำคาวปลาจะเริ่มมีสีจางลงและปริมาณก็จะลดน้อยลงด้วย นี่คือเป็นเรื่องธรรมชาติเลยนะคะ พอเลย1สัปดาห์ไปเนี่ยน้ำคาวปลาบางคนก็อาจจะหมด หรือบางคนก็อาจจะยังหลงเหลืออยู่ แต่อาจจะเป็นสีชมพูจางๆ หรืออาจจะเป็นเยื่อเมือกขาวๆอะไรต่างๆก็แล้วแต่โดยทั่วไปนะคะ น้ำคาวปลาก็จะเริ่มหมดประมาณ 4-6 สัปดาห์หลังคลอดนะนี่คือน้ำคาวปลาจะหมดเองโดยธรรมชาติโดยที่คุณแม่ไม่ต้องทำอะไร แต่หากนานไปแล้วนะคะ น้ำคาวปลาเนี่ยออกมากขึ้น สีเข้มขึ้น แล้วคุณแม่มีการปวดท้องร่วมด้วย นั่นแสดงว่าอาจจะมีสิ่งผิดปกติที่ค้างค้างอยู่ในมดลูกไหม เช่นอาจจะมีเศษรกที่ค้างค้างเยอะหรือเปล่านะหรืออาจจะมีการตกเลือดหลังคลอดด้วยสาเหตุอื่นๆหรือเปล่า เพราะฉะนั้นถ้าหลายวันไปแล้วเกิน1สัปดาห์ไปแล้ว ปริมาณน้ำคาวปลาไม่ลดลงสีไม่จางลง อาจจะมีสิ่งผิดปกติควร